สวัสดีค่ะ เรามาออกกำลังกายง่ายๆ แม้อยู่ที่บ้านกันดีกว่าค่ะ เราไม่ต้องออกไปไหน เราก็สามารถออกกำลังกายและมีสุขภาพที่ดีได้เช่นเดียวกัน และในวันนี้เรามีท่าออกกำลังกายที่จะมาแนะนำเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยละค่ะ วันนี้ง่ายหน่อยนะคะ เราจะมานอนออกกำลังกายกัน เริ่มแรกก็ให้เพื่อนๆนอนตะแคงข้างแบบนี้นะคะ มือข้างหนึ่งเท้ากับพื้นไว้ พร้อมกับดึงหัวเข่าขึ้นมาแตะที่ข้อศอกแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะ ยังไงแล้วก็ให้เพื่อนๆทำอย่างเป็นจังหวะและต่อเนื่องค่ะ ในท่านี้เราจะได้การบริหารขา สะโพก หน้าท้อง เอวด้านข้าง รวมไปถึงแขนของเรานั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเพียงท่าออกกำลังกายท่านี้ท่าเดียวก็สามารถบริหารกล้ามเนื้อในทุกๆส่วนของร่างกายได้เลยล่ะค่ะ ในท่านี้นั้นใครที่เพิ่งเริ่มฝึกก็แนะนำให้ทำน้อยๆก่อนนะคะ ส่วนใครที่ฝึกจนชำนาญแล้วก็สามารถเพิ่มจำนวนขึ้นไปได้ เอาตามที่เราสะดวกเลยค่ะ ในการออกกำลังกายไม่ว่าจะมากหรือน้อย หากเราได้ขยับเขยื้อนหรือเคลื่อนไหวร่างกาย นั่นก็ถือว่าเราได้ออกกำลังกายแล้วนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมหาเวลามาออกกำลังกายกันบ้างนะคะ เราก็ขอเป็นแรงบันดาลใจและกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนในการที่จะลุกมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเรากันค่ะ